สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่อง Leverage ในตลาด Forex กันค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับคำนี้ หรืออาจจะเคยได้ยินผ่านๆมาบ้างแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร และมีผลกับการเทรดของเราอย่างไร งั้นเรามาไขข้อข้องใจไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ Leverage ในตลาด Forex น่ะ เปรียบเหมือนการยืมเงินจากโบรกเกอร์มาลงทุนได้มากกว่าเงินที่มีในบัญชีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Leverage 1 ต่อ 100 หมายความว่าถ้าคุณมีเงินในบัญชี 1,000 บาท คุณสามารถเปิดออเดอร์ได้สูงสุดถึง 100,000 บาทเลยค่ะ ข้อดีของ Leverage ก็คือ ช่วยให้คุณขยายกำไรได้มากขึ้นในเวลาที่ตลาดเป็นขาขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้าตลาดเป็นขาลง คุณก็อาจขาดทุนได้มากกว่าเงินที่ลงทุนไปด้วยเช่นกัน ดังนั้น การใช้ Leverage ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณต้องบริหารความเสี่ยงควบคู่ไปด้วยนะคะ โดยการตั้งคำสั่ง stop loss เพื่อจำกัดความเสียหาย และ take profit เพื่อล็อกกำไรค่ะ นอกจากนี้การศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับตลาด Forex อย่างต่อเนื่องก็สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเรื่องของ Leverage ในตลาด Forex หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังสนใจ หรือเริ่มต้นเทรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามคลิปใหม่ ๆ ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย